สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุด ความลึกลับใต้ผ้าพันแผลเอโตะผู้ที่มีความสามารถในการหลีกเลี่ยง skill มาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ เราจะพาทุกคนมาดูตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างเอโตะเนี่ยผู้ที่มีความสามารถในการหลีกเลี่ยง skill เนี่ยมาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าพันแม่และเกมอื่นๆมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้ ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูก ขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นแล้วกดมาที่ระดมก่อนในแล้วกดมานี้นี่เป็นไงความลึกลับใต้ผ้าพันแผลเอโตะนะครับก่อนที่เราจะสุ่มนะครับเราต้องเกิดเริ่มทดลองก่อนนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนเฮ้ยมีคาเนกิตะขามาแล้วว่ะทุกคนนี่งานตึงจัดนะใครที่รอตอนนี้อยู่ก็เก็บตั๋วเก็บเพชรรอไว้ก่อนเลยนะครับมาดูกันว่าตัวใหม่ของเรานะครับอย่างเอโตะเนี่ยจะโหดขนาดไหนกดไปเลยนี่ครับมา ก่อนที่เราจะสุ่มเราต้องทำการ test ก่อน ปึ๊บนี่เป็นไงเปิดไปก่อนหนึ่งทีจากอายาโตะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ buff คือมันต้อง buff ก่อนนะแล้วก็มันจะหลบหลีกนะหลีกเลี่ยง skill active นะครับให้กับเพื่อนในทีมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นไปทางคาเนกิตะขาบนะเพราะว่าตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับปุกนี่มาเข้าไปหวดแรงจัด หูยหวดอย่างแรงอ่ะใครที่รอตัวนี้นะ ต้องลอง ต้องรอ ดองเพชรแล้วอ่ะดองเพชรกับดองตั๋วรอแล้วอ่ะ ปึ๊บมา ปึ๊บอ่ะเรานี่เป็นไงเห็นไหมฝั่งตรงข้ามตีเราไม่โดนครับเพราะว่าเรามีหลีกเลี่ยง skill active นะคือโกงจัดนะครับเดี๋ยวผมจะ buff ไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ทำการตีหมู่ไปเลยนะปุ๊บแล้วก็ทำการเอาแจ็คสันมาปุ๊บโบะเข้ามาหนึ่งทีนี่ buff ก่อนเห็นไหมมันจะ buff ให้กับเพื่อนก่อนเนี่ยครับฟึบแล้วก็ได้ละบากเข้าไปยา เรียบร้อยโหดจัดโคตรโหดโคตรอันตรายนี่ไง คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันตีสวนกลับมาปุ๊บคือไม่โดนเลยนะคือเหมือนกับว่าเราแบบเราเป็นวิญญาณอ่ะ <laughs> เหมือนกับว่าทีมของเราเนี่ยเป็นวิญญาณนะเพราะว่ามันตีไม่โดนนะมันสามารถหลีกเลี่ยง skill active ได้นะครับอ่ะมาดูด่านที่2กันบ้างนะครับนี่เดี๋ยวไปทีมเดิมเลยฟืบแล้วกดต่อสู้เข้าไปนะฟืบรอหน้าโหลดนะฟืบฟืบมา โบนี่เข้าไปก่อนหนึ่งทีจากอายาโตะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ buff ก่อนหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวผมคาเนกิผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่นะเอาอายาโตะผ่านๆไปเลยแล้วกันนะคาเนกิสักอันหนึ่งมาปุ๊บ buff โบเรียบร้อยนะครับไปครับปุ๊บแล้วก็โบโหแรงจัดโบโหดูดิ สองทีอ่ะขนาดการ์ดสีเทานะ <laughs> ขนาดการ์ดสีเทายังร่วงอ่ะฝั่งตรงข้ามคือโดนร่วงนะยังไม่ได้สวนเราสักทีนะมา ปึ๊บโอเคด่านที่2ผ่านเป็นเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ได้เวลาลุยด่านที่3นะครับด่านสุดท้ายนะครับคือเราจะได้ทั้งหมด900เพชรเนี่ยเพื่อที่จะไปเปิดนะปุ๊บโอเคเนี่ยคือด่านที่3นะแต่พลังของเราเนี่ยน้อยกว่าฝั่งศัตรูนะก็ต้องมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับปึ๊บแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าเรามีหลีกเลี่ยง damage นั่นเองนะหูแต่เราโดนเปิดอะทุกคนโอ้โหแรงจัดแรงจัดโอ้โหดูมันยิงดูมันยิงโอ้โหเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วร่วงหมดเลยจะเอาอะไรไปสู้มันเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โหดูแล้วคือร่วงหมดเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ skill 3ดาวปุ๊บ buff skill 3ดาวแต่ไม่มี damage นะแต่ฝั่งนั้นเขา เฮ้ยโกงจัดเลยดิ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเขานะก็คือเมื่อฝั่งเราเนี่ยเหลือแค่เพียงเอโตะตัวเดียวนะครับจะสร้าง damage ที่แบบว่าโคตรรุนแรงอ่ะเป็นงานแรงมากแรงจัดนะครับนี่คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากจะมีหลีกเลี่ยงนะครับ Active Skill หรือว่า หลบหลีกหลบอะไรล่ะหลบหลีก damage นะก็ยังมี skill แบบความแรงแบบโคตรสุดจัดนะคือบุ้มเดียวหายเลยไง โกงจัดนะผมบอกเลยนะว่าไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่10ใบแรกมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะปุ๊บเข้าไปอุ้ยสีม่วงเปิดมา10ใบก็สีม่วงครับน้องๆมาดูว่า10ใบของเราจะได้หรือเปล่านะครับกดข้ามมาปึ๊บได้พี่กระเทย <laughs> 10ใบได้พี่กระเทยจะรั่วโอเครอบที่2มาปึ๊บมาดูว่าเราจะได้ไหมนะครับรอบนี้เกลือนะครับไม่ได้นะโอ้โห รอบที่3มา ได้ปะได้โอ้โห ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอย่างงี้คือไม่ได้แน่นอนนะจะรั่วนะครับจะรั่วแล้วเพชรไม่พอด้วยเข้ากับว่าผมต้องไปหาเพชรมาเปิดนะแต่เอาจริงๆถามว่าโกงมันโคตรโกงนะครับเพราะว่าขนาดตัวละครฝั่งเราเนี่ยไม่มีตัวละครแล้วนะแต่พอแบบว่าเป็นการ์ด3ดาวนะครับหรือว่าการ์ดสีรุ้งของเขานะครับสร้าง damage แบบฝั่งตรงข้ามตายอ่ะขนาดพลังของเราน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามคือแบบว่าเยอะแต่ว่าส่วนทีเดียวคือตายนะครับสำหรับตัวละครเอโตะนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับก็คือมอบเอฟเฟกต์เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐาน 12% ให้กับฝ่ายเราทั้งทีมนะครับภายใน2 turn นะครับแล้วก็มอบเอฟเฟกต์นะครับเตือนให้กับฝ่ายเราทั้งหมดนะครับเอฟเฟกต์เตือนนะก็คือจะหลีกเลี่ยง skill active 1ครั้งนะครับต่อเนื่อง1 turn เองนะครับเดี๋ยวมาดู skill นี้กันบ้างนะก็คือภายในรอบเราเนี่ยหลังจากที่ใช้ skill เป็นครั้งแรกนะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้าง 15% ด้วยนะครับคือโกงจัดนะแล้วก็จะมีเพิ่ม damage แล้วก็เมื่อถูก weak จะมีโอกาส 50% ทำให้เลเวลของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะหาไอ้นี่ก่อนเมื่อไอโตอยู่ในสนามทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้ skill พิเศษจะทำให้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีนี้ครับจะเพิ่ม 1.5% แล้วก็หลังจากปล่อยพลังแล้วจะมอบเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันแล้วก็เอฟเฟกต์ weak ให้กับตนเองแต่ผมอยากเห็นไอ้เนี่ย ไอ้ความสามารถที่มันในเนี่ยที่มันตายแล้วมันแบบแล้วมัน แล้วมันสร้าง damage ขั้นสุดยอดแบบเมื่อกี้คือโกงจัดเลยนะ <laughs> คือโคตรแรงอ่ะใครนะครับที่อยากได้นะผมบอกเลยนะคุณควรจะไปหาเพชรหาตั๋วนะครับแล้วก็เปิดนะตอนนี้มันก็มีกิจกรรมอยู่นะก็คือถ้าเรามีเอโตะนะครับแล้วก็กับโนโรอีหรือว่าโนโรเนี่ยมันก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะใครที่อยากได้ก็สามารถมาเปิดได้นะส่วนตัวผมอะเพิ่งล้างตู้ไอตัวนกฮูกไปนะผมเพิ่งล้างตู้นกฮูกไปแล้วก็ผมเปิดอายาโตะไป150นะคือตู้เนี่ยมันเข้ามาไวนะไวจัดเลยนะตอนนี้คือแทบไม่ได้พักผ่อนเลยนะผมเพิ่งล้างตู้นกฮูกไปเมื่อวานนี้เองนะครับนกฮูกของผมเพิ่งเป็น2ดาวเองนะแล้วก็ตื่นเช้ามาปุ๊บกลายเป็นเอโตะเฉยเลยผมก็เลย <laughs> ไม่มีทั้งเพชรแล้วก็ไม่มีทั้งตั๋วนะคือหมดจริงๆนะครับหมดเกลี้ยงนะเพราะตัวละครเนี่ยเข้ามาไวจัดนะสำหรับเกมนี้นะครับใครที่อยากได้ตัวไหนนะตอนนี้นะครับคือให้เราทำการดองไว้ก่อนเลยนะอย่าเพิ่งสุ่ม4สุ่ม5นะแต่ผมเนี่ยต้องเปิดนะเพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมไงถ้าผมไม่มีตัวละครใหม่เนี่ยผมก็รีวิวไม่ได้นะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปิดนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะดองได้เลยนะแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยนั่นเองนะครับตอนนี้นกฮูกของผมก็2ดาวที่เรียบร้อยนะครับส่วนอายาโตะก็เป็น4ดาวนะครับใครที่อยากได้ตัวไหนนะก็สามารถเปิดได้นะก็จะเป็นอายาโตะนะครับแล้วก็จะเป็นเอโตะกับอายาโตะนะประมาณนี้นะครับผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะใครที่มีเพจมีตั๋วก็สามารถมาเปิดได้นะเพราะว่าตัวละครเนี้ยทำให้ทีมของเราเก่งขึ้นแล้วก็หลบหลีก damage ได้โคตรโกงนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม